คุณยังไงอ่ะ
เข้าโรงพยาบาลตกลงเป็นไรอ่ะเขาตรวจเชื้อปะ
เป็นเป็นปอดอักเสบ
เขาตรวจเชื้อเจอเชื้อไหม
ใช่ใช่ก็
เชื้อเป็นตัวไหนครับชื่ออะไรครับ
เชื้อราแหละ
เป็นเป็นหมายเลขอะไร เชื้อราบน
ใช่เขาก็ต้องเอา
บนไหนบนหนังศีรษะหรือเปล่า
ไม่ก็คือเป็นเป็นปอดอักเสบครับ
ครับ
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นอาการที่เหมือนที่เตเพิ่งเล่าไปว่ามันเป็น หลายคนเป็นแล้วมันต้องรักษาตัวนานนิดนึงแต่เราเราหยุดนานไม่ได้ไงเราก็อาศัยแบบค่อยๆ recover ตัวเองจริงๆตอนนี้ยังรู้สึกเลยว่าเหมือนแบบร่างกายเราไม่ไม่ได้แบบ fresh เต็มร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยด้วยความที่เราเก่งด้วยแหละเราก็เลยทำให้ทุกคนดูไม่ออกว่าเรายังยังไม่
เออ
fresh อยู่อะเนอะเราเราเราเก่ง
แต่ก็ยังมีอาการไอยังมีอะไร
เออ
ไม่ไม่ได้มีอาการไอแล้ว
<laughs>
ไม่มีเลยครับ
เออ
แต่หมอบอกว่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณเต
แต่หมอบอกว่าอะไรนะอ่าปอดอักเสบไม่เป็นโรคติดต่อเหรอ
ไม่มีโรคติดต่อ
โอเคสบายใจ
อ่า
ไม่แต่ตอนนี้แหละก็ก็ยังมีเขาเรียกว่าเหนื่อยง่ายเพราะมันเกี่ยวกับเชื้อมันลงปอดไงคือไปเอ็กซเรย์ปอดแล้วมันจะมีฝ้าๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมันเลยทำให้เราเหนื่อยง่ายนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม แต่เราค่อนข้างพักฟื้นไวพอสมควรใช่ไหมครับ
ใช่ครับนั่นคือความเก่งของเราไงครับ
เออ
ไม่ถ้าไม่พักฟื้นไวก็เพื่อนก็มาแบบเสียบหลายงานแล้วนะ
เออ
ใช่นั่นแหละครับเลยต้องรีบแข็งแรง
คุณกลัวก็จะเสียบหลายงานเหรอครับคุณเต
ไม่เราแบ่งกันงานกันได้ใช่
เออต้องรีบแข็งแรง
อืมแต่เขาพร้อม standby ให้คุณตลอดเวลา
standby หล่อไงเขาเป็นคนหล่อเขาต้อง standby หล่อ
ในรายการหล่อ
ทีคุณหมอเขาบอกว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรยังไง
คบเพื่อนครับเลือกเลือกคบเพื่อนให้ดีเราจะไม่ไม่ได้เป็นอาการนี้
มันเกี่ยวใช่ไหม
พูดเล่นก็เกี่ยวกับเนี่ยแหละครับช่วงแต่ว่า
เอ๊ะหมอโรงพยาบาลไหนช่วยช่วยบอกชื่อด้วยไหมแม่ หมอโรงพยาบาลไหน
เออ
ก็เอ่อถามว่าอะไรนะ
สาเหตุจาก
สาเหตุมาจากเอ่อคือจริงๆช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าฝนแล้วเขาเรียกเชื้อมันก็อาจจะมาจากหลายทางไงแล้วเราตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มป่วยแล้วเรายังไปแบบ เราเอาตอน outing เนี่ยเราก็คิดว่าเราเก่งแหละเพราะว่าป่วยแล้วหายเร็วเราก็เลยไปลงเล่นน้ำกับนึกออกปะ
เออเออ อืม
เชื้ออาจจะมาจากอย่างนั้นแล้วพอมันลงเข้าไปในปอดมันก็เลยทำให้อาการหนักเลย
หลังจากนี้คุณหมอเขายังต้องให้ระวังอะไรเป็นพิเศษ
ให้ทำงานได้ตามปกติเลยครับให้ทำงานเยอะๆยิ่งยิ่งงานเยอะเราจะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า แล้วจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงบ้างครับคุณเต
ก็ อ่ะถ้าเอาเรื่องจริงก็คือนี่แหละผมว่าก็จริงควรนอนพักผ่อนให้พอแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรอยู่ดีนอนไม่พอเพราะเราตื่นเช้าพยายามนอนเร็วแล้วแต่มันตื่น
อืม
ตื่นเอง
เช้าขึ้นมาเองเออเป็นไรไม่รู้อ่ะหรือว่าเป็นโรคของคน
ความเคยชิน
คนคนรู้
คนอะไรนะครับ นี่แหละครับก็
คนมีอายุ
คือผมอ่ะพยายามนอนพยายามนอนเร็วแล้วประมาณเมื่อคืนมาตีหนึ่งครึ่งตั้งใจ
อืม
อ่า
ว่าตื่นเก้าโมงได้นอนเยอะแน่นอนเจ็ดโมงตื่นแล้วอ่ะแล้วก็เออ
แล้วตื่นกี่โมง เออ ตื่นมาทำงานแหละอยากตื่นมาทำงาน
อะไรเงี้ยเออใช่
แปลกใจ
แปลกใจ
ว่าทำไมตื่นเช้า
พี่พี่ที่มีอายุมีมีใครมีอาการไม่มีใช่ไหมครับไม่มีใครมีอาการนี้แสดงว่าทุกคนยังวัยรุ่นกันอยู่
นอนไม่พอ ไม่มีใคร
ยังน้อยปกติกันอยู่อะ
นี่แหละก็
อย่างนี้ตัวนิวเองกังวลบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเอ้ยเพื่อนเราก็เจอไปแล้วเรียบร้อย
จริงๆก็
อืม
มีเป็นแบบพวกแบบเขาเรียกว่ามี
ผมหัวเราะครับ
มีอาการทางแบบช่องทางเดินทางเดินหายใจตรงนี้คือ
เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเหรอ
มีมีอยู่เรื่อยๆใช่ครับทั้งภูมิแพ้ทั้งแบบมีเสมหะบ้างมีอะไรบ้างคือ
อืม
ใครเป็นคนแพ้ใครเป็นคนแพ้บอก
แบบ ที่ที่ที่นิวถามว่ามีเป็นเสมหะเป็นแบบ
หัวเราะหัวเราะ
ไม่แต่ไม่ติดต่อเนาะ
ไม่
ติดต่อ
หัวเราะเลยตัวโยน
ไม่คือแบบช่วงนี้อาจจะแบบมีด้วยว่าแบบเอ่อช่วงก่อนหน้านี้มีฝุ่นมีอะไรด้วยแล้วก็แบบเราทำงานเยอะกันด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบโรคโรคมาเยือนได้เรื่อยๆแล้วก็
อืม โลกมาเยือนนะ
ใช่มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปครับผมแบบ
ครับ
อืม
อยากอยากอยู่นาน
ไม่แต่ว่าอันนี้อันนี้จะบอกว่าไม่ใช่แค่เตเตเห็นว่าพี่ๆน้องๆหลายๆคนทั้งในวงการนอกวงการอ่ะ
ป่วยกันเยอะ
เข้าโรงพยาบาลกันเยอะมากเลยนะแบบ
ใช่ตรงนี้
คืออย่างที่บอกแหละพอหน้าฝนอ่ะ เอ่อฝนมันก็มากับเชื้อเชื้อมันก็มากับฝน
เชื้อมันก็มาฝนฝนก็มาเชื้อเออ
ใช่ก็เนี่ยแหละมันเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่เราต้องดูแลตัวเองให้ดีอย่างตอนเราไปฮ่องกงเงี้ยเราก็ตากฝนกันเนอะ
ใช่ อืม ใช่ก็ช่วงนี้ก็แนะนำหุ้นโรงพยาบาลนะครับผม
อืม
อ๋อ
ควรจะซื้อเก็บไว้
อย่างในช่วงที่คุณคุณเตป่วยนี้คุณนิวดูแลเพื่อนไงบ้างครับ
แล้วก็ซื้อประกัน
ก็มีไปเยี่ยมมีไปอะไรแค่นั้นนะครับผมแล้วก็มีแบบเอ่อไปเขาเรียกว่าไปชวนเล่นเกมอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
ชวนเล่นเกม
กลัวเหงาแล้วก็เลยไม่รู้ว่ายิ่งเครียดหรือว่ายิ่งพักผ่อนเล่นเกมแล้ว
ใช่เพราะว่าเล่นแล้วแพ้แล้วโมโห
โอ้ยโอ้ย
หมอบอก หมออย่าเพิ่งหายใจแรงนะครับคุณตะวัน
เออ จะพยายามไม่ป่วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยว
เออ
ก็มีหลายสิ่งต้องรับผิดชอบอีกเยอะ
ใช่เราเรามีภาระเยอะ
เออ
ใช่
ภาระคือหมายถึงภาระงานหรือภาระที่ต้องต้องดูแล
ใช่ ไม่ก็นี่แหละเราคือด้วยความที่พอเราทำงานเยอะๆมา
อืม
คือเราเขาเรียกเราเราชอบทำงานไปแล้วอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้พอนิวทักว่าแบบ ยังไม่ค่อย recover ใช่ไหม
Energy drop มาก
energy ไม่ค่อยมีโอ้โหเนี่ยตอนนี้ energy มาเลยเพราะว่าเราเรา
อ่าอยากทำงานเลยอยู่ๆอยากทำงานขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
เตนอยไหมแบบว่าตอนที่ผ่าน
นี่เวทีข้างๆมีงานนะไปไหม
ตอน
ไป
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าผมแป๊บนึง
เตนอยไหมกับตอนที่ผ่านมาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงที่เราป่วยและช่วงเป็นช่วงที่เรามีงานด้วยเราต้องออกงานด้วยเราต้อง
ก็นิดนึงแหละเรารู้สึกว่า
อืม
คือเตรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าความรับผิดชอบที่เราไม่อยากทำให้ใครเสียงานอะไรเงี้ยแต่พอพอมีเพื่อนมาเขาเรียกว่ามาแบบ
โอ้
คือเตก็วันนั้นที่พอนิวโทรมาเตเตก็ถามตอนแรกไม่คิดว่านิวจะไปให้เราก็บอกเออไปแทนให้ได้ไหมนิวก็บอกพอได้นิวบอกว่าออกกำลังกายอยู่พอดีเตก็เลยเอองั้นถ้าไปแทนให้หน่อยจะได้รู้สึกว่าเรา
ใช่
จะเล่นไปมานะครับ
เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ มีอย่างน้อยก็มีคนที่ไปทำแทนไม่อยากให้งานเสียเพราะว่าได้ยินว่างานวันนั้นเขาจัดแบบยิ่งใหญ่เลยอย่างเงี้ยแล้วเตรู้สึกว่าเออการที่เราไปไม่ได้เราเพิ่งมาไปไม่ได้ตอนแบบจัดที่นี่ใช่ไหมครับ
โอ้ ที่นี่เลยร้านนี้เลย
เลยเลยไปไม่ได้แบบกระทันหันด้วยเพราะตอนแรกอะเตตั้งใจจะแบบฝืนไปแต่หมอไม่ยอมให้ไปอะไรเงี้ยหมอพูดว่าอย่าอย่าห้ามใช้เสียงห้ามพูดเยอะแล้วก็
มองว่าถ้าเกิดลุกไปอ่ะไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะ
อืม
<laughs> พยายามอยากจะถอดสายน้ำเกลือเหรอครับคุณ
มองลุกไปไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะ
ไม่คือผมบอกว่าขอติดไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาใส่เสียบใหม่อะไรเงี้
เออ
อ่า
ยเขาบอกเออยิ่งเราเป็นปอดติดเชื้ออย่างเงี้ยยิ่งออกไปข้างนอกที่คนเยอะอาจจะยิ่งได้รับเชื้อ
อืม
แล้วเตได้ดูผลงานเขาไหมที่เขามาแทนเรา
ใช่ ดูเราก็ดูเราก็นั่งนั่งดูอยู่เราก็น้ำตาก็ไหลพรากครับภูมิใจภูมิใจ
ซึมใจ
ภูมิใจไม่แต่ว่าจะบอกว่าดีใจมากที่ที่ตัดสินใจไม่ไปวันนั้นเพราะว่าพอช่วงที่เวลาที่เป็นเวลาอีเวนต์นะครับเป็นช่วงเวลาที่เราอาการเยอะหนักสุดเลยอ่ะเหมือนแบบไข้ขึ้นมาสามสิบเก้าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเออขอบคุณพี่แจ็คแล้วคุณหมอที่บอกว่าอย่าไปเลยอะไรเงี้ย
ดีที่สุด อืม
แต่เดือนนี้คุณนิวก็มาตรงนี้บ่อยมากเลยเหมือนเจ้าที่รักมากเลยนะครับ
ใช่เออหลายหลายครั้ง
ใช่ไหม
ใช่เขาพี่แบมยังทักเลยว่าพี่แบมยังทักเลยว่าเจอบ่อยช่วงนี้
เออ
ใช่จริงจริงๆตรงนี้แบบเซ็นทรัลเวิลด์ร้านนี้คือมาเดินตั้งแต่เด็กแล้วครับผมก็คือแบบมาขอมาอะไรไว้อยู่แล้ว
เออ
บ้านเขาอยู่ที่ก็เป็นอิลิทของนี่แหละครับที่เขาไปมามาเก๊าแหละครับเขาได้ปีเซียมาแล้วเพิ่ง
เออ
ใช่
มาออกอิทธิฤทธิ์มันเพิ่งออกใช่ไหม
อีเซียคือบอกให้วิ่งทุกวันวิ่งนะลูกนะวิ่งวิ่งวิ่ง
ช่วงนี้อิทธิฤทธิ์ของปีเซียจะแรงนิดนึง
ใช่ก็ใครอยากใครอยากได้อย่างนี้ก็มาที่งานไปที่มาเก๊าได้ไป
ไออีกเรื่องหนึ่ง อ่
ครับผม
หาได้
าอีกเรื่องหนึ่งคุณเตคุณ เป็นสาย shot feel คุณ คุณโดน ทุกคอมเมนต์เลย ไอ้ฉันไม่เกี่ยวกับตอนฟิว
ไม่ไม่ไอไม่ไอไม่ไอ
ไอไม่ไอ
สายช็อต feel
เออทำไมเป็นเจ้าพ่อช็อต feel ขนาดนั้นนะคุณ
ไม่เราคุยกับเขาแบบน่ารักน่ารักคือจริงๆเตเพิ่งรู้จักกับ
เออ
พี่นนท์เพื่อนแหละเป็นอายุเท่ากันกับนนท์เมื่อออฟพาไปแนะนำให้รู้จักคือ
พี่นนท์ อ่านนท์ อืม
นนท์เขาเป็นเพื่อนกับออฟกับใบเฟิร์นแล้ววันนั้นใช่แล้วแล้วเหมือนแบบวันนั้นเขาไปไปรวมตัวกัน
เอาเหรอ
แล้วเขาก็ชวนเตไปด้วยอะไรเงี้ยเตก็เลยเพิ่งไปเจอแบบเขาเรียกว่าไปไปอยู่ด้วยกันครั้งแรกกับพวกแก๊งๆอะไรเงี้ยเออก็สนุกดีครับก็เป็น
อืม อืม สรุปไม่ชอบกางเต็นท์ใช่ไหมครับ ชอบนอนโรงแรม
เรา ไม่อยากอย่าเพิ่งหมอไม่แนะนำให้อาบน้ำค้างตอนนี้ไง แต่ว่าถ้าเขาจะกางให้แล้วเราหายดีแล้วยินดี
อ่า เออแฟนๆก็แซวว่าน้ำหยดหินทุกวันหินยังกร่อน
แต่มีหินช็อต
อันนี้หินมันทนนิดนึง <laughs> อันนี้
เอ้ยอันนี้หินทนเนาะ
หินมันเคลือบมาเคลือบเซรามิก
เออนิวได้เห็นคอมเมนต์จากคุณนนท์เข้ามาแซวคุณเตไหมคะ
เห็นเห็นเรื่อยๆเลยครับผมใช
เออ่ ขำไหมครับกับการช็อตของเพื่อน
ไม่เขาไม่ได้ช็อตเขาก็ตอบตามความจริงใช่
ใช
แต่ว่าพี่เขาเป็นคนตอบอย่างนี้แล้ว
่ จริงจริง
ใช่ใช่ ไม่จริงคนคิดว่าเราช็อตกันเหรอเราไม่ได้ช็อตนะเราก็ตอบ
ๆเอา
เอาอันนี้
น่ารักน่ารักเออ
อันนี้เป็นเรื่องปกติของเราใช่ไหมคุณเต
เขาขอโทษนะครับนนท์ถ้าถ้าถ้ารู้สึกว่าโดนช็อต
เออ
แต่นนท์เขาน่าจะเป็นคนธาตุดินน่าจะโดนไฟฟ้าช็อตเขาก็ไม่เป็นไรเห็นยังเขายังคอมเมนต์อยู่ทุกรูปเลย
เออ
<laughs> ติดสายแลนเขาก็เลยเออลงพื้นลงอะไรหมด
เออก็มินได้มินต่อไปใช่ไหมครับคุณนนท์
ครับผม ได้ครับเป็นต้อง <laughs> น่ารักนนท์น่ารักครับ
<laughs> อ่าโอเคครับขอบคุณครับเตนิวลูก
ขอบคุณมากครับ